เหรียญวาระนี้มีราคานะครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนักสะสมกันนะครับว่าเหรียญเหรียญนี้ในปัจจุบันเนี่ย มีราคาเท่าไหร่ นะครับก็บอกไว้ก่อนว่าเหรียญเหรียญนี้มีราคาซื้อขายตามกลุ่มนักสะสมหรือในวงการนักสะสมนะครับก็ สืบเนื่องมาจากว่าก็มีคนสอบถามกันเข้ามาหลายคนนะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาเท่าไหร่นะครับแพงไหมหรือมีข้อมูลอย่างไรก็ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนักสะสมได้ฟังได้เข้าใจกันทุกคนนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับพระชนมายุครบสามรอบนะครับนี่เห็นไหมพระชนมายุครบสามรอบ นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง เก่านะครับอ่า ขอบเหรียญนะครับเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะครับเห็นไหม เป็นเหรียญขอบเฟืองนะครับเห็นไหมเป็นเฟืองหมดเลย นะครับอ่ะเป็นเฟืองทั้งเหรียญเลยนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ปกติเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้มาอยู่แล้วนะครับว่า เหรียญ ที่ระลึกส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงถูกไหมครับแต่เหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกที่เป็นบล็อกพระเศียรกลับอ่ะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมถือถ่ายกับกระจกให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้าหันขึ้นด้านหลังหันลงนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกที่เป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับอ่าถือว่าก็พบเจอได้ไม่บ่อยนะครับแต่ถือว่าเป็นบล็อกธรรมดาของเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกพระเศียรกลับอยู่แล้วเนาะก็ด้านหลังเนี่ยจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยหนึ่งบาทนะครับแล้วก็เลขหนึ่งไทยหนึ่งแอโรบิกนะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเก่านะครับค่อนข้างที่จะ ผ่านมานานมากแล้วนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยราคาซื้อขายเนี่ยมีแน่นอนนะครับตามกลุ่มนักสะสมนะครับแต่ราคา ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับอ่าราคาซื้อขายในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเหรียญเพื่อนๆท่านใดค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างดูดีค่อนข้าง แจ่มๆเนี่ยก็ได้ราคาหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นที่เห็นซื้อขายกันบ่อยๆเนี่ยก็เห็นหลักสิบนะครับ ก็เห็นบ่อยเนาะแต่ถ้าสวยจริงๆวิ้งวิ้งวับวับนะครับโอ้โหก็มีสิทธิ์ได้หลักร้อยเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญล้วนๆเลยนะครับ ก็เหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขายตามกลุ่มนักสะสมนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เหรียญที่หายากมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเหรียญนี้ผลิต สามล้านเหรียญก็จริงนะครับ แต่ว่าเรายังสามารถพบเจอได้ตามกลุ่มนักสะสมทั่วไปอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ตั้งแต่หลักหน่วยถึงหลักร้อยขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมให้ข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ มีอ้างอิงจากหนังสือ มีอ้างอิงจากกลุ่มนักสะสมนะครับ อย่าไปดูตามที่ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ หรืออย่าไปดูเพียงแต่รูปหน้าปกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ผมบอกแล้วนะครับว่าช่องเราเนี่ยให้ความรู้จริงๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีอ้างอิงนะครับ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณนี้นั่นแหละนะครับ หากท่านใดอยากได้ท่านใดสนใจซื้อขายเหรียญในราคาที่ยุติธรรมนะครับ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage เมตตามหามงคลได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะ กดเข้าไปเลยนะครับ ร้านเราขายเหรียญอย่างเป็นธรรมนะครับ ไม่เอาเปรียบใครนะครับ เพราะว่าบางที่เนี่ย โอ้โห ผมไปเห็นเขาตั้งราคากันทีแบบ เหรียญละเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย เอ้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ เหรียญนี้ปัจจุบันราคาเนี่ยสวยวิ้งยิงวับวับเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ท่านใดอยากได้อยากเก็บสะสมเหรียญก็ทักมาก็แล้วกันนะครับ โอเค ต่อมาจะพูดถึงเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญคุ้มเกล้านะครับ อ่า เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญดีพิธีเยี่ยมนะครับ เรียกได้ว่า เป็นเหรียญที่เหมาะกับทั้งการเก็บเป็นวัตถุมงคลเนาะ แล้วก็รวมไปถึงการเก็บสะสมเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า เหรียญคุ้มเกล้าเหรียญนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยสภาพดีถือว่าค่อนข้างหายากนะครับ ก็ท่านใดสนใจท่านใดอยากได้ก็ทักทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลได้เลยนะครับ ร้านเรามีแบ่งปันราคาที่ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ เหรียญนี้เนี่ยถ้าใครเคยไปตามแผงพระเครื่องนะ สามพัน ห้าพัน ก็มีนะครับ อ่า ถ้าใครเคยไปเดินตามแผงพระเครื่องตามศูนย์พระเครื่องบางที่ขาย ห้าพัน บางที่ขาย สามพัน ก็มีนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆเนี่ย บอกเลยว่าร้านเราขายราคาแค่ หลักพันนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้หน่อยก็อาจจะลดลงมานะครับ ราคาซื้อขายตามสภาพและความเป็นธรรมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญคุ้มเกล้าเนาะโอเค ก็ต่อมานะครับ นี่มีแบ่งปันนะครับ เป็น พดด้วงอ่าพดด้วงนะครับ ท่านใดสนใจสะสมเหรียญสะสมพดด้วงนะครับ พดด้วงเนี่ยถือว่าเป็นเงินเก่าเงินโบราณนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถือว่า เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาเนี่ยก็เริ่มจะมีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เงินพดด้วงเนี่ยถือว่าเป็นเงินใช้สมัยก่อนเนาะนี่ท่านใดอยากได้นะครับ ทักทางเพจได้เลย เมตตามหามงคลนะครับ บอกไว้ก่อนว่า เพจเราก็มีของไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเงินพดด้วงสมัยนี้เริ่มหายากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนักสะสมเนี่ย ก็ช่วยกันแชร์ข้อมูลที่เป็นความจริง นะครับ บางคนเนี่ย อาจจะทำคลิปโดยไม่มีอ้างอิงอะไรเลยเนี่ยก็มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นผมขอความร่วมมือนะครับ เรามาช่วยกันสร้างสังคมที่ดีไปด้วยกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับ เรื่องเหรียญเรื่อง พวกนี้นะครับ ก็หากท่านใดสนใจนะครับ อยากได้เหรียญที่ระลึกนะครับอ่ะอย่างเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ระลึกสามรอบในปัจจุบันเนี่ย ก็หายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอ่ะ ก็หากท่านใดอยากได้ท่านใด อยากบูชานะครับ ติดต่อทาง Facebook Fanpage เมตตามหามงคล ลิงก์จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ